สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นแอปกันนะคะ นี่ นี่เดี๋ยวเราไปเล่นแอปกันเลย นี่นะคะนี่มาแอปนี้แล้วนะคะนี่ น่ารักมาก เดี๋ยวเราไปแอปต่อไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะมาแอปนี้แล้วนะคะ นี่เป็นแอปแบบซากุระก็ ถ้าไม่ใช่ก็บอกมาด้วย
เฮ้ยขอดูหน่อย
นะคะนี่
เอ็งถ่ายข้าใช่ไหม
ค่ะมันก็ได้ เดี๋ยวเราไปแอปกันต่อไปกันเลยค่ะ นี่มาแอปนี้นะคะ แอปนี้จะเป็นรูปภาพสามนะคะ มันขยับไปไหนมันก็จะเหมือนกันหมดเลยค่ะ เราไปแอปต่อไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะมาแอปนี้แล้วนะคะ อันนี้มีสี่รูปเลย สีดำน่ารักมาก ไปค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นนางฟ้า นางฟ้า นี่เป็นอะไรเนี่ย ฮะ นี่เป็นอะไร อ่า ไปแอปกันต่อไปกันเลยค่ะ ไปแอปกันต่อไปเลย นี่น่ารักมากเลยทุกคน อืม สีฟ้า
พี่ข้าน่ากินอ่ะ
น่ากินเหรอ กินไม่ได้ ไปไปเอฟเฟกต์ต่อไปกันเลยค่ะ นี่มาอันต่อไปนะคะนี่
ข้าวสีเนื้อ
นี่ โรสสีขาว ไปอันต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้แบบเด็กนะคะเนี่ย
อันนี้แบบเด็ก
ใช่ อันนี้แบบเด็ก อ่ะ อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน เออ เป็นนางฟ้าแล้วเขาค่อยเป็น
นังข่าว
<laughs> อ่ะ อ่ะก็ได้ถ้า
อ้า ข้าวเป็นนังข่าว
อ่ะ ก็เอง ก็เองอ่ะ เป็นผู้ชาย เขาเป็นผู้หญิง เขาต้องเป็นนางฟ้า
อ้าวสีเหลือง
นี่ อันนี้มาแอปนี้น่ารักมาก ใครเอาหัวเยื่อนเข้ามาเนี่ย อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออดิ ของเองมันก็ตาหวานเลย เจ็บแล้ว
มันปีกอกป๊อก
อ๋อ นี่ข้ามาอันนี้เลย แล้ว
ไม่อยากถ่ายฮะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าอีกนะคะ บ๊ายบาย